สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพายทองเพชรค่ะ วันนี้มาดูน้องทองเพชรเล่นน้ำกับแม่ทับทิมค่ะ อยู่สระการบินไทยค่ะ นี่เบิ้งเลยจ้ะ วันนี้พอไว้เล่นน้ำโอ้ยน้องทองเพชรได้อาบน้ำแห้งแล้วจ้ะ ขั้นแห้งแต่ถูอย่างเดียวเลยจ้ะนี่จ้ะ เบิ้งน้องทองเพชรจ้ะ โอ้เล่นน้ำเต็มที่เลยจ้ามื้อนี้ พอไว้อาบน้ำให้เอาแป้งขัดถูอย่างดีเลยจ้ะโอ้ เบิ่งน้องตาจ้ะโอ้น้องตาก็เล่นน้ำจ้ะเล่นเต็มที่เลยจ้ะมื้อนี้ เบิ่ง แม่ทับทิมเป็นห่วงอันพี่ตาเบิ่งจ้ะเพิ่นสิเอามือไปอย่างนี้เลยจ้ะ พอไว้กำลังสิอาบน้ำให้น้องทองเพชรจ้าเบิ่งจ้ะ เบิ่งโอ้น้องทองเพชรเล่นเต็มที่เลยจ้ามื้อนี้ได้เล่นสระการบินไทย สระบักใหญ่เลยจ้ามื้อนี้ โอ้พี่ตากระโดดน้ำเลยจ้ะน้องตา เบิ่งน้องทองเพชรจ้าโอ้ยมุดน้ำยัง ยังดีเลยจ้ามุดน้ำยังแห้งเลยจ้า เบิ่งโอ้พอบอยเอาแป้งขัด ถูอย่างดีเลยพอบอย น้องตาสั่งอัน แม่ทับทิมอาบน้ำจ้า สั่งแม่ทับทิมอันนอนลงจ้า เพราะว่าอันพอไว้กำลังสิถูสร้างจ้าเบิ่งจ้าโอ้ โอ้ พอไว้สิขี่สร้างพอไว้สิขึ้นหลังน้องทองเพชรจ้าน้องทองเพชรบ่ให้ขึ้นเลยจ้าน้องทองเพชรจ้า นั่นจ้า ว้ายน้องทองเพชรสิแล่นมาหาพ่อไว้แล้วจ้าอยากเอาน้ำกับพ่อไว้แห้งจ้า นายสิย่างไปไสน่ะนาย เล่นอยู่บ่นั่นเลยลูก เบิ่งน้องทองเพชรโอ้ยมุดน้ำโอ้ย ได้เล่นน้ำแห้งแล้วมันนี่โอ้ยเห็นตะหลังเลยน้องทองเพชรจ้า ถือใจน้องทองเพชรแห้งจ้าเพราะว่าได้เล่นน้ำเต็มที่เลยจ้ามันนี่จ้า โอ้น้องทองเพชรเล่นน้ำเลยจ้าโอ้น้อง พี่ตาก็เล่นน้ำเต็มที่เลยจ้าพี่ตาจ้า นั่นจ้ะ แม่ทับทิมก็เล่นน้ำเต็มที่โอ้ย น้องทองเพชรหายแล้วน้องทองเพชร
เฮ้ยน้ำลึก
หายน้องทองเพชรและจ้าโอ้ยเห็นแต่มือขึ้น
สอนสอนตะเวนว่ายน้ำจริงๆครับช่วยเหลือตะเวนเอ้ยหน้าตาน้ำลึก เฮ้ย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 
ลาเอามาพี่นาย
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นลุก
เร็ว
น้ำลึกครับน้ำลึก
เอามาพี่มาพี่
ทองเพชร
เบิ่งน้องทองเพชรโอ้ย
โอ้ทองเพชรโอ้
นายเอาขึ้นมาลูกเอาขึ้นมาเลยลูก น้องทองเพชรจมน้ำลึกจ้ะโอ้ยย่านน้องพ่อไว้ย่าน
จริงครับนี่
เบิ่งจ้ะ ท่วมหัวพ่อไว้เลยจ้ะ เบิ่งน้องทองเพชรจ้ะโอ้ ลอยเล่นน้ำเต็มที่เลยพ่อไว้ย่านน้องทองเพชรหายจ้ะ เอาเล่นตรงนั้นแหละลูก เพราะว่าย่านน้องทองเพชรหายจ้ะน้ำลึกแห้งจ้ะ
โอ้เมื่อกี้น้ำลึกเลยครับเมื่อกี้นี่
เบิ่งจ้ะ
ดีนะทองเพชรเขาว่ายน้ำเป็นนะครับหรือว่าเขาว่ายไม่เป็น ทิมทิม เจอลีน่าไหนทิม
เพราะว่าย่านน้องทองเพชรจมน้ำจ้ะน้ำเขาย่างลึกเลยจ้ะน้ำท่วมหัวเลยจ้ะ ท่วมหัวแม่ทับทิมจ้ะน้องทองเพชรมุดน้ำโดนแห้งเลยจ้ะเพราะว่า พอไว้กระย่านหาย <laughs> เอิ้นอันน้องทองเพชรจ้ะ น้องทองเพชรก็บ่มาเห็นจมน้ำเห็นแต่มือชี้ ขึ้นเลยจ้ะมื้อนี้
โอ้น้ำลึกเมื่อกี้เลยครับโอ้เกือบ
นี่จ้ะ พอสิคัดตัวอันน้องทองเพชรเลยจ้ะ ล้างเฮ็ดความสะอาดเลยจ้ะถูให้ดำเลยจ้ะ มึงจ้ะโอ้น้องทองเพชรเล่นเต็มที่เลยจ้ะมื้อนี้ พอไว้บอกให้อัน แม่ทับทิมนอนลงจ้ะ โอ้พอไว้ขัด <laughs> เอาแป้งถูน้องทองเพชรจ้ะเบิ่งจ้ะ เบิ่งเสียงน้องทองเพชรจ้ะเสียงยัง เสียงห้องจ้ะเพิ่นถึกใจแห้งจ้ะเพิ่นได้เล่นน้ำจ้ะ ยังม่วนเลยจ้ะน้องทองเพชรจ้ะโอ้ โอ้เอาแป้งขัดถูอย่างดีเลยมื้อนี้ พอไว้พันอัน แม่ทับทิมไปเล่นน้ำอยู่อัน ของอันที่ว่าพอลือพาไปจ้ะพ่อของพ่อยท่องพาไปเล่นน้ำอยู่พุ่นจ้ะปิ๊งกัดแม่ทับทิมเลยจ้ะโตบักใหญ่เลยจ้ะ เบิ่งจ้ะ อาบน้ำเสร็จแล้วแม่ทับทิมก็สิย่างพาลูกย่างกลับบ้านเลยจ้ะ เบิ่งจ้ะ แม่ทับทิมสิพา น้องทองเพชรย่างกลับบ้านแล้วนี่ ลามาพี่เร็วๆมากินกล้วยอยู่นี่เร็วๆ เบิ่งจ้ะ สิย่างกลับบ้านย่างเดียวเลยจ้ะแม่ทับทิมจ้ะ อาบน้ำเสร็จแล้ว เบิ่งน้องทองเพชรจ้ะโอ้ย ย่านแม่หายจ้า น้องทองเพชรจ้า สิไปหาแม่ทับทิมอย่างเดียวเลยจ้าตอนนี้จ้า โอ้น้องทองเพชรสิลงไปอย่างเดียวเลยจ้า สิลงเล่นอย่างเดียวเลยน้องทองเพชร น้องตาเพิ่นสั่งอัน ไปขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาเลย มาเลยแล้วน้องทองเพชรแล้ว มึงน้องทองเพชรจ้าอู้สิเล่นอันสปาโคนอย่างเดียวเลยจ้าเพราะว่าน้องทองเพชรบ่มีอ่างเล่นน้ำใหญ่คืออัน พี่ๆทุกคนจ้า เพราะว่า น้องทองเพชรมีแต่ สระการบินไทยเลยจ้าอ่างใหญ่กว่าหมู่เขาเลยจ้านี่ ย่างมาแล้วจ้า อุ้ยแล่นกลุ่มๆมาเลยจ้า มาหาแม่ลำไยเลยจ้าอุ้ยน้องทองเพชร ย่างมาเลยจ้า ย่างมาเลยจ้า ย่าง ย่างมาเลยจ้าน้องทองเพชรจ้า เอาย่างขึ้นมาเลยจ้า สิไปใส่อีกนอนน้องทองเพชร มักลาสิไปใส่นั่นสิย่างมาก่อนบ้านเขาแท้ ย่างมาแล้วขึ้นมาแล้วน่าน้องทองเพชรชนะแล้ว ชนะก็แม่ทับทิมแล้ว
ใส่ข้อกันใส่ข้อกัน
บ่มีกล้วยกินแล้ว เอาให้พ่อบอยผูกคอก่อนลูก ค่อยกลับบ้าน นานชนรถอุ้ย
เฮ้เฮ้ไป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  เฮ้ทีม
เอา เบิ่งน้องทองเพชรจ้ะโอ้ย เอาผูกคอก่อนพากลับบ้านแล้ว
ไป
อ้าวกลับบ้านแล้วน้องทองเพชรอาบน้ำเสร็จแล้วสิกลับบ้านแล้วจ้าน้องทองเพชรจ้า โอ้กินยาก่อนเพิ่มพลังก่อน กินไอ้ ต้นไผ่ก่อน มักลาบกินเป็นบ่ กินไผ่เป็นบ่ลูก มึงจ้ะ ว้ายกินไผ่น้ำปักเด้อ น้ำปักข้อได้นี่ เบิ่งจ้ะ โอ้ยเขียวเหมือนอันเมตาทิมเลยจ้ะ เบิ่งจ้ะ กินอย่างเดียวเลยตัวนี้ น้องทองเพชร มักลาแซ่บตี โอ้ยน้องทองเพชรกินบ่เป็นเลยจ้ะกินอัน ย่านน้ำจ้านี่ ไปกลับบ้านเลยเร็ว ไปกินกล้วยอยู่บ้านลูกไปกินหยางอยู่บ้านเลยเร็ว เบิ่งน้องทองเพชรจ้ะ โอ้ยนอนแล้วจ้าวันนี้ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องพลายทองเพชรด้วยค่ะสวัสดีค่ะ